สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ EP นี้นะครับ ผมก็มีกางเกงนะครับ เป็นกางเกงตัวใหม่ของผมเอง เพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ ตัวนี้นะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนว่ากางเกงตัวนี้ผมได้มาแบบเป็นมือสอง และที่สำคัญได้มาในราคาที่ถูกมากๆกางเกงรุ่นนี้นะครับ หลายคนอาจจะรู้จักมาแล้ว และอย่างผมมีเก็บสะสมไว้หลายตัวแล้ว ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับกางเกงรุ่นนี้ไว้หลายคลิปแล้ว คือคลิปก่อนๆเนี่ยผมจะมีกางเกงยี่ห้อเนี้ย3ตัวแล้ว ตัวเนี้ยผมเพิ่งได้มา ผมก็เลยนำมาให้ชมว่า เนี่ยตัวเนี้ยผมซื้อมือสองนะ ผมขอบอกก่อนสภาพมือสอง และที่สำคัญเจ้าของเดิมของกางเกงตัวนี้บอกว่า เก็บมา1ปีเต็มๆ โดยที่ไม่ได้ซัก แล้วก็ไม่ได้ใส่ อยู่ในตู้มา1ปีเต็มๆ มาดูว่ากางเกงที่ ไม่ได้ใส่เลย1ปีเต็มๆ แล้วก็ไม่ได้ซักเลย1ปีเต็มๆ และอยู่ในตู้เลยนะ สภาพจะเป็นยังไง มาดูกันครับ กางเกงที่ผมจะนำมารีวิววันนี้ก็คือ นี่ Mc ยีน นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ ตัวนี้ไม่17 ออนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น17 ออน เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเก่าของผมแป๊บหนึ่งนะ มาดูตัวเก่าของผม นี่ผมมีอยู่3ตัว อันนี้เดี๋ยวนะ พันกัน ตัวนี้คือ17 ออน ตัวนี้ผมรีวิวไปแล้ว นี่คือ3ตัว แม็กเนี่ยผมมีอยู่แล้ว3ตัวเนี้ย เป็นตัวที่4 3ตัวเนี้ยผมได้ทำการรีวิวไปแล้วผ้า17 ออน18 ออน ตัวเนี้ย ยกเก็บไป ไม่คุยตัวนี้3ตัวนี้ไม่คุย เรามาคุยตัวนี้ ถ้าผมบอกราคาไปเนี่ยหลายคนอาจจะตกใจเลยนะว่าผมได้มาราคาเท่าไหร่เฮ้ยถูกขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆไม่ถูกนะกางเกงพวกนี้ถามว่ามือสองไม่ถูกนะ แต่ที่ผมได้มาราคาที่โคตรถูกนี่คือ น้องเขาไม่ได้ใส่น้องบอกพี่นัทผมมีกางเกงตัวหนึ่งพี่น่าจะใส่ได้ เพราะผมเห็นพี่เก็บกางเกงยีนอยู่ ผมมีผ้าออนด้วยนะพี่ผมบอกเฮ้ยจริงเหรอไหนขอดูซิ เฮ้ยน้องมาให้ดูพี่ผมมีอะไรจะบอกแต่มีอะไรจะบอกคือกางเกงตัวนี้ผมไม่ได้ใส่มาปีหนึ่งแล้วสภาพเป็นไงไม่รู้อยู่ในตู้ผมพี่เต็มเต็มปีหนึ่งผมเพราะผมไม่ได้ใส่ล่าสุดตั้งแต่ปีที่แล้วผมบอกเฮ้ยไม่เป็นไรสภาพไม่เป็นไรขอแค่เป็นเอว28 29พี่ลากใส่ได้หมดเลยเป็นผ้าออนนี้พี่เก็บเลยอ่ะ นี่กางเกงนี้ ตัวนี้จะเป็นขากระบอกเล็กนะครับมาดูสภาพกางเกงที่ ไม่ได้ใส่มา1ปีเต็มๆเลยนะแล้วก็ไม่ได้ซักด้วยนะ ตัวนี้จะเป็น L 29นะครับน้องเขาใส่ L 29แต่ตามหลักผมมาใส่28แต่ไม่เป็นไร29ผมก็เก็บได้เหมือนกันใส่ได้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกเล็กนะครับดูสภาพ น้องเขาบอกว่าใส่อยู่ประมาณ 5-6 เดือน นะครับและหลังจากนั้นน้องก็บอกว่าอ้วนขึ้นใส่ไม่ได้ดูนี่ฮะเก่าไม่เก่านะฮะ ดูหมุดเริ่มเขียวแล้วฮะ หมุดเริ่มเขียวแล้วครับดูนะฮะเห็นไหมฮะ หมุดนี่เริ่มจะเขียวแล้ว เริ่มมีความเขียวแล้วเพราะไม่ได้ใส่นะฮะ ภายใน นะครับ กระเป๋า เขาจะเขียนบอก ผ้า17ออน ตัวนี้อยู่ในช็อปนี้มี 2,000 ปลายๆเลยนะเดี๋ยวนี้รุ่นเนี้ย17ออนเนี่ยมี 2,000 ปลายๆเลย แต่ผมก็ว่าไม่เลวนะสำหรับกางเกงเนี่ยสภาพนี้เลยนะเก็บอยู่ในตู้เป็นปีนะ อยู่ในตู้เป็นปีย้ำไม่เคยโดนน้ำไม่เคยซักดูสิ นี่แหละฮะ นี่ แต่เสียดายตัวนี้น้องเขาบอกว่าผมตัดขาออกไปนิ้วหนึ่งนะพี่แต่ผมบอกไม่เป็นไรเพราะว่าส่วนสูงแกกับพี่ไล่ๆกันผมเลยเนี่ยตัวเนี้ย17ออนตัวนี้จะไม่ใช่ริมแดงนะฮะ นี่สภาพแบบ โอเคเลยนะถือว่าคุ้มเลยนะ สำหรับกางเกง นี่ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับกางเกง ที่ ไม่เคยซักเลยผมก็ว่าโอเคนะกลิ่นก็ไม่เหม็นนะ แต่เหมือนเป็นมีกลิ่นสาบนิดๆครับมีเพราะว่ามันจะอยู่ในตู้นาน แล้วก็จะเหมือนจะมีรอยจุดๆพวกนี้เป็นเพราะน้องเขาใส่หรือว่า หนูกัดก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่โดยรวมก็ถือว่าสวยผมก็ได้มาในราคาที่โอเคเลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็อาจจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ หรือบางคลิปไม่ได้เลยก็ต้องขออภัยด้วย ก็ไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นกำลังใจให้ด้วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกัน คลิปหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิว หรือจะเอาอะไรมากิน คอยดูกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย